บอสโจประกาศเลื่อนการแสดง บอยศิริชัยพ้อประกาศปิดบ้านหมอลำใจเกินร้อยมีผลกระทบต่อเพื่อนในวงการ จักสิให้ผมเฮ็ดจั่งใด เรื่องราวเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ บอสโจประกาศในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอกว่าประกาศด่วน เนื่องจากสถานการณ์บ่ปกติมีเหตุจำเป็นต้องเลื่อนงานออกไปก่อน จึงขออภัยแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอกาสดีวันเวลาดี เฮาจะกลับมาทำการแสดงที่นี่ ขอบพระคุณทุกการติดตาม และเราจะทำการแสดงออนไลน์วันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ ขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกๆท่าน บอสโจขึ้นป้ายแสดงสด วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ตลาดนัดดอนแถมบ้านเขียด ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นตำบลเดียวกับสำนักงานของหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยตั้งอยู่ หลังจากมีข่าวบอยศิริชัยประกาศปิดสำนักงานโรงพยาบาลชั่วคราวเนื่องจากทีมงานหมอลำใจเกินร้อยติดโควิดเกือบ 50 คน จึงมีผลกระทบต่อหมอลำคณะต่างๆที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดมหาสารคาม ว่ากันว่าเป็นที่หนึ่งที่เดียวที่สามารถเปิดการแสดงสดได้ แต่เมื่อมีสถานการณ์แบบนี้จึงทำให้สารคามบ่สามารถแสดงได้อีกแล้ว ล่าสุดบอยศิริชัยได้ประกาศโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่า พอผมบ่ชี้แจง ยังบ่ประกาศก็ว่าผมบ่รับผิดชอบต่อสังคม แต่พอตอนนี้ที่ผมออกมาพูดทุกอย่างแล้วก็ว่าผมทำให้กระทบต่อคนอื่น สิให้ผมเฮ็ดจั่งใด จากนั้นก็มีคอมเมนต์ของหัวหน้าโจตามมาบอกว่า บ่มีไผอยากให้เกิดเนาะน้อง ในทุกๆเรื่องสู้และให้กำลังใจกันไปไทเฮา ทางอ้ายกำลังเก็บเวที ทางพู้นกะปลอดภัยบุญรักษา หายหายสิได้มาสร้างความม่วนซื่นให้แฟนๆ และมีโพสต์ของแพรวพราวแสงทองตามมาบอกว่า สู้เด้อเพื่อนกอดกอดเด้อเธอ ว่าจั่งซั้นนะครับ กับปฏิเสธบ่ได้ว่าการมาประกาศ ติดโควิดของหมอลำใจเกินร้อยมีผลกระทบ เพื่อนๆในวงการหมอลำแน่นอน แต่การที่บอยประกาศออกมาจั่งซี้ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม เมื่อป่วยก็ต้องรักษาหายแล้วก็มาสร้างงานให้แฟนๆหมอลำ ได้ชมศิลปะการแสดงของภาคอีสานต่อไปเป็นกำลังใจให้บอยศิริชัยกับ ทีมงานของหนุ่มโจบอสโจที่เลื่อนการแสดงและทุกท่าน ในวงการหมอลำ ใครมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ